1 2 3ก็เป็นการสาธิตไมค์ boya WM3 T2 ที่หลวงตาใช้อยู่แล้วเดี๋ยวจะให้ได้ยินเสียง เพราะว่า ในขณะที่เราถ่ายทำ YouTube เนี่ยแล้วก็ลงในช่อง YouTube ปั๊บเนี่ยถ้าเราไม่มีไมค์เราใช้ไมค์แต่ตัวเครื่องเนี่ยเสียงมันจะเบา และความชัดเจนจะไม่มีเพราะฉะนั้นเวลาเราไปตัดต่อปั๊บเนี่ยไมค์เนี่ยเสียงมันจะนำหน้าภาพ และความและการที่เราใช้ กับควบคู่กับไม้กันสั่นเนี่ยก็ควรจะแนะผมตอนจะแนะนำว่าจะเป็น Moza Mini MX นะครับ Moza มันจะมี Mini SE Mini S ที่หลวงตาใช้มาตั้งแต่ทีแรกเลยแล้วไมค์เนี่ยก็คือไมค์ Boya เป็นไมค์ 2.4 กิกะเฮิรตซ์ ก็คือไมค์ boya WM3 T2 แต่ตู้เต้าเสียบเนี่ยมันจะเป็น tuner สำหรับ 3.5 ฉะนั้นผู้ที่ทำไลฟ์สดแล้วก็ทำ YouTube นะครับหรือจะลงใน Facebook เนี่ยควรจะมีไมค์ประเภทนี้ อันนี้จะเป็นระบบ2หัวถ้าหัวเดียวนี่ไมค์ boya WM3 ไมค์ boya WM3 T2 ก็หลวงตามาแล้วก็สาธยายให้ฟังนะครับเอาไปเป็นวิทยาทานทีนี้ผู้ที่ต้องการที่จะเชื่อมต่อหรือว่าจะทำโพสต์หรือว่าเกี่ยวกับคลิปวิดีโอเนี่ยลงใน TikTok ลงในไลน์หรือว่าจะเป็น Facebook หรือจะเป็น YouTube นะครับแนะนำเลยไมค์ boya WM3 T2 ที่หลวงตาถืออยู่แล้วก็พูดอยู่เนี่ยสาธุนะครับก็คือมา ประชาสัมพันธ์ผมหลวงตาไม่ได้อะไรนะครับคือเอาความจริงว่าหนึ่งถ้าเราไปซื้อไมค์ Saramonic ในตัวประมาณคู่หนึ่งเป็นหมื่น แต่ในขณะเนี้ยที่เราใช้อยู่คู่หนึ่งเนี่ยประมาณ 3,000 กว่าบาทหรือ 2,800 ตอนนี้ลดราคาช่วงนี้เป็นช่วงแคมเปญจะปีใหม่เนี่ยเขาจะลดราคาอยู่ที่ประมาณ 2,200 สองหัวไมค์นะครับ ถ้าหัวไมค์เดียวก็ประมาณ 1,800 นี่ครับแต่ทดสอบก่อนเสียง